แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวเราย้ายไปดูความเคลื่อนไหว การจับปลาหมอคางดำนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้มันระบาดไปทุกหย่อมหญ้าแล้ว แล้วก็ ที่สมุทรสาครเนี่ยเขาเปิดปฏิบัติการลงแขกจับปลาหมอคางดำนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดเรื่องนี้กับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ สวัสดีครับ คุณณัฐวุฒิครับ
ครับสวัสดีครับ
สรุปว่าวันนี้ตอนนี้เขาเปิดปฏิบัติการกวาดล้างปลาหมอคางดำแล้วใช่ไหมครับ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับที่สมุทรสาคร
ก็ก็เริ่มนะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อเวลาประมาณ สิบจุดศูนย์ นครับวันนี้เพราะแต่ช่วงนี้มันน้ำมันขึ้น
อืม
น้ำทะเลหนุนก็เลยเนี่ยช่วงนี้ก็เลยต้องรอให้น้ำลง ก็เริ่มตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ นก็มีเอ่อ
ครับ
คุณเอ่อณมาทิตากลับบ้านเกาะนะฮะคุณณมาทิตากลับบ้านเกาะหรือท่านสสจอมฝันเก่านะซึ่งเป็นตำแหน่งตอนนี้คือเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านร้อยเอกธรรมนัสนะครับ
ครับ
ก็ได้มาเป็นประธานในการเปิด เปิดเอ่อโครงการ ลงแขกลงคลองเรียกว่าลงแขกลงคลองนะครั้งที่หนึ่งวันนี้นะครับซึ่ง
ครับ
จัดโดยทาง สำนักงานประมงจังหวัดสมุทรสาครโดยมี นายพเดิมนะครับรอดอินประมงจังหวัดสมุทรสาครนะเป็นผู้ดำเนินการ ร่วมกับพันธมิตรนะฮะ พันธมิตรก็มีจากหน่วยงานซึ่งเป็นทรัพยากรชาย ทางทะเล ทรัพยากรชายฝั่งทาง ทางทะเลและชายฝั่งที่แปดนะฮะก็ได้นำ นำเรือ ประมงเรือตรวจตาตรวจการนะเรือตรวจการพร้อมกับอวนอวนล้อมฮะหนึ่งปากก็มามาทำการล้อม นอกจากนี้ก็ยังได้รับความร่วมมือจาก ชาวประมงเรืออวนรุนนะฮะเรืออวนรุน ซึ่ง นำมาโดยอบจสมุทรสาครนะโดยสนับสนุนจากนายกอบจสมุทรสาคร นายอุดมไกรวัฒน์สอนนะฮะได้บรรทุก นำรถบรรทุกมาให้สามลำนะฮะสามลำ ในวันนี้นะครับเพื่อมาปฏิบัติการที่บริเวณ
ครับ
หน้าหน้าวัดยกกระบัตรซึ่งเป็น ริมคลอง เขาเรียกคลองท่าแรงนะฮะอยู่ในตำบลยกกระบัตรอำเภอบ้านแพ้วนะครับ
ครับ
ก็ซึ่งวันนี้กิจกรรมวันนี้ก็มี ได้รับความร่วมมือจากนายอำเภอเมืองนายอำเภอบ้านแพ้วนะฮะท่านเกษตร และสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครตลอดจน นักวิชาการนะฮะแล้วก็มีสื่อมวลชนจำนวนมากครับที่สนใจ ในกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็มาร่วมสังเกตการถ่ายทำ ก็ สำหรับบรรยากาศทั่วไปในวันนี้นะครับ เนื่องจากที่ที่กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับว่า ตอนนี้มันมีปัญหาคือน้ำทะเลมันหนุน
ครับ
การดำเนินการ ไล่ล่าปลาหมอคางดำนะฮะ ก็เป็นไปด้วยยากลำบากนะเพราะว่าปลาหมอฉลาด
อืม
มันเขาหนีเข้าไปตามคลองเล็กๆตามคลองซอย
ยังไงครับ เออ
ซึ่งซึ่งเรือไม่สามารถเข้าไปได้ เขาหลบเข้าไปได้ตามคลองซอย ก็เลยตอนนี้ลงเรือลากแล้วสองสามรอบยังไม่ได้เลยแต่ว่าการ
โอ้
ดำเนินการประเภททอดแหและล้อมอวนนั้นก็ได้บ้างนะได้ปลาบ้าง ก็ตอนนี้ตอนนี้คือต้องรอ
อืม
รอให้น้ำลงแล้วปลาก็คงจะลงตามมันก็เขาจะปฏิบัติการต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้ทางประมงจังหวัดเนี่ยเขาเขาทราบมาก่อนไหมครับว่าน้ำมันจะหนุนขึ้นมาก่อน ก่อนที่จะมานัดวันนี้
คือเขากำหนดวันกำหนดวันไว้ก่อนแล้วก็คาดไว้แล้วรู้แล้วว่าน้ำขึ้นแต่ว่าคาดว่าเอ่อสิบโมงน้ำจะเริ่มลงฮะเริ่มลง
ครับ
ครับ
จจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ปลาหมอคางดำเนี่ยระบาดมากที่สุดมันความเดือดร้อนมันสักขนาดไหนครับคุณคุณณัฐวุฒิครับ
คือตอนนี้ สมุทรสาครเนี่ยเป็นจังหวัดที่สองนะรองจากจังหวัดแรกต้นกำเนิดของ ของเอ่อปลา alien species เนี่ยสปีชีส์เนี่ย
ครับ
ไอหมอคางดำเนี่ยซึ่งเขาซึ่งจริงๆแล้วประวัติก็คือว่า เริ่มจากประมาณต้นต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทเหนือไม่ขอเอ่ยชื่อนะ
ครับ
ก็ได้นำปลาหมอ คางดำเนี่ยมาจาก ย่านแอฟริกานะ
อ่าครับ
สองพัน ตัว หนึ่ง หนึ่งพัน คู่คือ สองพัน ตัว เพื่อมาจัดเตรียมขยายพันธุ์ทดลองให้มันเป็นพันธุ์สัตว์สัตว์สัตว์น้ำเศรษฐกิจตัวใหม่นะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าเขาทำไม่สำเร็จ ไม่ได้ผลดังที่เขาตั้งใจก็เอาไปทำลาย สั่งให้ทำลายปรากฏว่าไม่ทราบว่าทำลายกัน เช่นใดปลา มันลงไปในแม่น้ำลำคลองก็เลยมีการระบาดขึ้นมา เรื่อยๆมาจนกระทั่ง สมุทรสาครเนี่ยเป็นเรียกว่าอันดับหนึ่งเลยครับที่มีปลาหมอคางดำเนี่ย ตั้งแต่วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์จนถึงณบัดนี้นะ จังหวัดสมุทรสาครนี่สามารถ เอ่อ ล่าหมอหมอคางดำเนี่ยจากหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเปิดอายุทธการล่าหมอคางดำเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์นะที่ผ่านมานะครับ เป็นเวลาตอนนี้ก็ห้าเดือนนะฮะ
ครับ
ห้าเดือน สมุทรสาครนี่สามารถจับหมอหมอคางดำได้ ห้าแสนกิโลแล้วนะ
โอ้โหมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ห้าแสนกิโลแล้วจากเรือที่ที่ล่มล่มล่าเนี่ยสิบห้าลำนะเป็นเรืออวนรุนนะแล้วก็จากชาวบ้านที่ช่วยกันจับนำมาขายนะครับ ห้าแสนกิโลแล้วณบัดเนี้ย
โอ้โห
ก็คือห้าร้อยตันแล้ว
ครับ
แล้วยังเหลืออีกมากมายครับใน ตาม ลำคลองทั้งคลองสาขาเลือกส่วนต่างๆเนี่ยตอนนี้ไปหมดแล้วครับ
มันมันกินในพวกสัตว์น้ำลูกเล็กลูกน้อยนี่หมดเลยเหรอครับ
กินหมดครับ มันเป็นปลาเอเลี่ยนนะ
อืม
มันเป็นปลาเอเลี่ยนมันกินหมดเข้าไปในบ่อเลี้ยง กุ้งเลี้ยงปลาของ เกษตรกรก็เข้าไปกินเขาหมดเลยครับ
ครับ มันมันเยอะขนาดว่าชาวบ้านนี่กินไม่ทันเลยใช่ไหมคุณณัฐวุฒิ
ไม่ทันเลยครับจับไม่ทันด้วยไม่ว่าจะกิน
เออ
จับไม่ทันเลย
แล้ว แล้วที่เขาเอาไปแบบรณรงค์เอาไปกินเอาไปทำเมนูอะไรกันเนี่ยปกติเนี่ยเขามันอร่อยไหมครับแล้วเขาเอาไปทำเมนูอะไรครับ
อ่า ตอนนี้จริงๆแล้วก็มันก็เนื้อเขาก็พอพอทานได้นะลองลองจากปลาปลาหมอเทศ นะฮะที่เขาไปทำเนี่ยก็ไปทำแดดเดียว เอ่อทำปลาแดดเดียวนะแล้วก็แต่ตอนนี้เริ่มมีทำไส้อั่วที่เริ่มนิยมนะ
เอาปลาไปทำไส้อั่วนี่นะ
ฮ่าฮ่าใช่ ทำไส้อั่วทำน้ำปลาทำปลาร้า แล้วก็ไปทำไส้ไส้พวกไส้กะหรี่ปั๊บตรงเนี้ย
อืม อืม
แล้วก็เป็นอาหารสัตว์เอาไปเป็นข้าวโรงปลาป่น
โอ้โหแสดงว่ามันเยอะมากเลยนะเอาถึงขนาดว่าเอาปลาไปทำอาหารสัตว์ไปทำปุ๋ยไปทำอะไรเนี่ยนะ
ก็ตอนนี้ที่สมุทรสาครมีโรงงาน ที่รับซื้อรายใหญ่ๆอยู่สองรายที่เขาเขาช่วยอยู่ช่วยช่วยในการ support ซื้อ ก็ทางโรงงานเขา เขาก็รับซื้ออยู่ยังไม่อั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ทางกระทรวงเขามีงบให้มา เห็นได้ข่าวว่าเหลืออีกไม่ไม่เท่าไหร่แล้วก็จะหมดแล้วงบที่ซื้อ ก็ ก็จึงชาว บ้านแล้วก็ผู้ที่รับความเดือดร้อนก็อยากให้มีทางภาครัฐฮะเข้ามาช่วยเหลือ ในการสนับสนุนเรื่องงบประมาณในการรับซื้อปลา นะฮะจากที่ผู้ที่เขาไปล่ามาเนี่ยครับ
ครับ
ถึงก็มันก็ทำให้เขาผู้ที่ล่าเขาก็ได้ ก็มีกำลังใจนะฮะเพราะว่าบางบางเจ้าเท่าที่คุยกับเจ้าของเรือที่วันนี้ที่มาเขาบอกว่าบางครั้ง ก็ได้กำไรแต่บางครั้งก็อาจจะมีขาดทุนบ้างครับไม่คุ้มค่าน้ำมัน
ครับ
เพราะราคาปลามันถูกฮะ
ราคารับซื้อทั้งในส่วนของโรงงานแล้วก็ในส่วนของทางภาครัฐบาลเนี่ยเขารับซื้อกันที่ราคาเท่าไหร่ครับ
เอ่อ เมื่อก่อนนี้ก็ซื้อกิโลกรัมละห้าบาท
ฮะเหรอครับ
กิโลกรัมละห้าบาทแล้วก็เอามาขายให้โรงปลาป่นก็ประมาณเจ็ดบาท อ่าก็ได้
อืม
คือว่า คนที่ซื้อเนี่ยเขาจะได้ส่วนต่างประมาณสองบาท
ครับ
แต่แต่วันนี้มีมีผู้มารับซื้อที่ที่ที่นี่เลยครับเพราะรับซื้อโลละแปดบาท
ครับ อ่ะกิโลละแปดบาทนะสตางค์
ค่ะ
ตางค์อยากกินบ้างไหมครับปลาหมอคางดำ
อืมไม่ไม่ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
เอออ่ะขอบคุณคุณณัฐวุฒิมากเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวติดต่อไปอีกนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ขอบคุณมากครับ ปลาหมอคางดำสตางค์
ค่ะ ค่ะ ใช่พี่เก่งมันเป็น
ฮะ
alien species นะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วปลาหมอคางดำเนี่ยมันเป็นปลาต้องห้ามนะคะ แต่ว่าตอนนี้พบว่ามีการแพร่กระจายในพื้นที่กว่า สิบสาม จังหวัดในประเทศไทยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าปลาหมอคางดำเนี่ยเป็น alien species หรือว่าสายพันธุ์ต่างถิ่น ความพิเศษของเขาก็คือจะมีความอึดทนทานแล้วก็โตเร็วกินจุกินทุกอย่างค่ะ แล้วก็อยู่ได้ในแหล่งน้ำทุกแหล่งทำให้สามารถกระจายตัวในแหล่งน้ำตามธรรมชาติเนี่ยได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ก็ถือว่า เราจะเอาชนะมันได้ไหมเนี่ยสตางค์
กินอย่างเดียวค่ะพี่เก่ง <laughs> เมื่อกี้เห็นมีเมนูไส้อั่วปลาหมอคางดำค่ะ น่าสนใจอยู่นะคะ
โอ้โหมัน มันเยอะมากเลยนะมันกระจายไปทุกหย่อมหญ้านะครับ
ค่ะ